โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
งั้นตอนนี้อยู่กับ
แพทย์หญิงสุภาพรปรางเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการคะ แนะนำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยให้เรารู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยนะคะเป็นโรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ
ค่ะที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด แห่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ
อืม
ตอนนี้โรงพยาบาล นครไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่สามารถที่จะให้บริการทั้งปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิได้
ค่ะ
เราเปิดบริการ เก้าสิบ เตียงนะคะ เป็นโรงพยาบาลระดับ เอ็ม สองค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีการแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขานะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคะเรายังรับดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดด้วยนะคะโดยเปิดให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยในค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ต้องมีมินิธัญรักษ์แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่เปิดบริการมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยเดี๋ยวหมอจะพาไปชมนะคะ
อยากเข้าไปดูข้างในจังเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
ยินดีค่ะเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาชมห้องสันทนาการนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องที่ทำกิจกรรมกับกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องสันทนาการนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอ่าศิลปะบำบัดนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะมีการให้ผู้บำบัดเนี่ยได้ใช้สีนะคะในการผ่อนคลายค่ะแล้วก็อันนี้เป็นมุม สำหรับ ให้เขาใช้กิจกรรมในการฝึกสมาธิค่ะก็จะมีเกมนะคะทั้งสันทนาการด้วยแล้วก็ฝึกสมาธิด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้สีด้วยแล้วก็เล่นเกมได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะซึ่งเราก็จะมีคนที่มาบริจาคให้นะคะเป็นมุมให้
อืมค่ะ
ผู้ที่มาบำบัดเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ เลือกเลือกอ่านนะคะแบบที่ตัวเองต้องการได้ก็จะเป็นหนังสือที่มีประโยชน์ทางนั้นเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะที่เป็นกิจกรรมบำบัดที่มีประโยชน์นะคะอันนี้เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ
อ๋อ ค่ะ ผู้ป่วยทำเองเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการคะ นอกเหนือจากกิจกรรมภายในตัวอาคารนี้ยังทราบมาว่ายังมีกิจกรรมที่ดูแลผู้ป่วยเนาะด้านนอกอาคารด้วยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เราก็จะให้ผู้บำบัดเนี่ยไปฝึกในเรื่องของการปลูกพืชผักทำแปลงผักสวนครัวค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีสมุนไพรเพราะว่าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนครไทยเนี่ยเรามีปลูกสมุนไพรไว้ใช้เองด้วยก็จะฝึกให้กับ ผู้บำบัดเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ติดตัวไปเผื่ออนาคต อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย ที่นี่มีฟิตเนสนะคะ ก็จะให้ผู้บำบัดเนี่ยไปฝึกออกกำลังกายโดยเราจะมีนักกิจกรรมบำบัดค่ะ ดูแลว่าคนนี้จะต้องฝึกออกกำลังกายอย่างไรบ้าง ถึงจะแข็งแรงเหมาะสมกับร่างกายของเขานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้เข้ารับการบำบัดรักษาในรูปแบบมินิธัญรักษ์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมชื่อณเดชน์ครับ
เราอยู่กับน้องณเดชน์นะคะ น้องณเดชน์คะอ๋อพี่อยากจะทราบว่าอะไรเป็นเหตุผลทำให้เราตัดสินใจเข้ารับการบำบัดรักษาในครั้งนี้คะ
คืออยากปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ในสังคมภายนอกได้ครับเพื่อครอบครัวได้ครับเพราะว่าผมติดแบบนี้มานานแล้วครับอยากเปลี่ยนตัวเองให้ครอบครัวด้วยครับ
แล้วรู้จักมินิธัญรักษ์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยได้ยังไงคะ
เออหมอที่คลินิกฟ้าใสแนะนำมาครับ
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนไข้ของคลินิกฟ้าใสของโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมคะบำบัดที่นี่มานานหรือยังคะ
ผมมาอยู่นี่นี่ได้สี่วันแล้วครับ
ค่ะอยู่ได้สี่วันแล้วแล้วรูปแบบการบำบัดรักษาของที่นี่ที่เราได้รับในระยะเวลาที่เราอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
เขาเหมือนครอบครัวกันเองนะครับไม่ไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรเยอะ
ค่ะ
แค่เราอยู่ในกฎที่เขาบอกแค่นั้นนะครับเขาก็ไม่ได้บังคับอะไรมากครับ
ค่ะ
มีญาติมาเยี่ยมปกติครับสิ่งเสพติดบุหรี่เขาก็งด
แล้วรูปแบบกิจกรรมที่เราได้รับจากพี่ๆเจ้าหน้าที่มีอะไรบ้าง
มีกิจกรรมเปิดประตูใจไอ้ที่ระบายความรู้สึกของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้แนวทางการแก้ไขเวลาเรามีปัญหาเผื่อเพื่อนคนอื่นจะให้คำแนะนำเราได้ครับ
แล้วการดูแลของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างสมมุติว่าผมมีเรื่องทุกข์ใจเขาก็มาให้คำแนะนำคำปรึกษาแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับให้คำแนะนำครับ
แล้วในอนาคตถ้าน้องณเดชน์บำบัดที่นี่เสร็จไปแล้วคิดว่าจะแนะนำมินิธัญรักษ์ของที่นี่ให้คนอื่นรู้จักหรือเปล่าคะ
แนะนำครับผมว่าที่นี่ดีนะครับได้เขามาให้คำแนะนำไม่ให้เรากลับไปเสพซ้ำแนะนำเกี่ยวกับสมมุติควบคุมอารมณ์ตัวเองนะอะไรประมาณนี้นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะน้องณเดชน์อยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเราในครั้งนี้บ้างคะ
ผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับที่ช่วยดูแลพวกผมให้พ้นไข้ณวันนี้ครับพ้นโปรแกรมของที่นี่ครับ
ก็มีพี่ๆคอยดูแลให้การช่วยเหลือแล้วก็มีรูปแบบของกิจกรรมนะคะในการบำบัดรักษาของผู้ป่วยยาเสพติดของที่นี่นะคะหวังว่าในอนาคตเราจะ กลับออกไปสู่สังคมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขแบบที่น้องณเดชน์กล่าวไว้ในข้างต้นนะคะ ในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับธัญลักษณ์เชียงใหม่นะคะเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งนะคะที่ที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยด้วยดีนะคะสนับสนุนในเรื่องของการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่นะคะแนวทางการต่างๆช่วยเหลือในการให้คำปรึกษานะคะไม่ว่าโรงพยาบาลนครไทยจะมีปัญหาอะไรโรงพยาบาลธัญลักษณ์เชียงใหม่ก็ให้ความดูแลช่วยเหลือด้วยดีมาตลอดเลยนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ